ดวงการเงินปลายปี 2567 ค่ะ
ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ฉันก็สิงห์ฉันบอกฉันก็สิงห์พี่นี่ก็สิงห์ นี่แหละเนี่ยมาลุ้นกันเลยนะการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ในสิ้นปีนี้นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เปิดมาชักไปสิเงินอะมีที่ไหนก็ชักมาใช้น่ะนะ จะไม่ไหวอยู่แล้วพอกันละค่ะนะคะก็ทำอกทำใจกันไปเนาะมีการทำอกทำใจ <laughs> ทำอกทำใจไปใช้เงินทำอกทำใจนะคะโอ้โหแล้วก็ชีวิตเต็มไปด้วยขวากหนามอ้าวดวงตัวเองก็ประมาณนี้จริงๆค่ะเพราะว่า ก็ดึงกันไปดึงกันมาเนาะก็ค่อนข้าง ต้องเล่นแร่แปรธาตุกันพอสมควรนะยังไงเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เราสู้ตายอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าขวากหนามมันเยอะไปนิดนึงนะช่วงนี้ดูนั่งก็นั่งบนหนามโอ้ชีวิตปลงไปด้วยแต่เงินทองก็ต้องใช้นะไม่เป็นไรสู้ๆถามว่ามัน ไม่สู้ได้ไหมอ่ะมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ชีวิตคนเรามันต้องสู้มันมีทางเลือกอื่นเหรอมันไม่มี ใช่ไหมล่ะ